สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจบ้านน๊อคดาวน์หนองบัวลำภู ทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ หน้างานนะครับ บ้านน๊อคดาวน์หนองบัวลำภูครับผมนะครับ ช่วงนี้ก็ พามาชมบ้านนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นมีแต่ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ ลูกค้า ก็ให้ความสนใจเยอะนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนสีเทานะครับ ส่วนมากก็จะเป็นงาน สีเทาโมเดิร์นนะครับ ตัวขายดีของทางร้านนะครับ วันนี้ เรามีเตรียมส่งกันอีกหนึ่งหลังนะครับ พอดีแอดมิน จะพามาชมนะครับ หลังนี้เป็นไซส์กว้างเก้านะครับ กว้างเก้าเมตรนะครับ ลึกหกเมตรนะครับ เป็นตัว นอร์ดิกผสมโมเดิร์นนะครับ ตัวขายดีของเราอีกหนึ่งไซส์นะครับหนึ่งแบบ ตัวขายดีของเรานะครับ ทรงนี้ก็กำลังมาเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ ไม่ชอบงานโมเดิร์นนะครับ ส่วนมากของเราก็จะเป็นงานโมเดิร์นทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานนอร์ดิกผสมนะครับ หลังนี้เราเตรียมเดินทางนะครับ ที่ส่งที่อำเภอเพ็ญนะครับ คุณแม่คำม้วนนะครับ ก็ หลังนี้ราคาตัวบ้านนะครับ ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ เพิ่มปิดฐานเข้ามานะครับ แล้วก็เพิ่มแอร์น้ำอุ่นเหล็กดัดนะครับ แอดมินก็จะแจ้งรายละเอียดไปตอนส่งมอบงานนะครับ แต่ละหลังนะครับ หลังนี้ลูกค้าให้ติดตั้งแอร์ไปด้วยสองตัวก็เก็บงานให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินพาไปชมด้านในนะครับ ตอนนี้ด้านใน เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมงานก็เตรียมนะครับ เตรียมพร้อม เอาบ้านขึ้นรถพร้อมเดินทางนะครับ ด้านหน้าเราก็จะตกแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โชว์ระแนงนะครับระแนง ด้านหน้านะครับสี่เส้นนะครับ ก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับนะครับพามาดูงานใกล้ๆนะครับ พวกงานซีลซิลิโคนงานบัวครับ ตัวฐานเราก็จะไปแต่งบัวหน้างานนะครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางพื้นที่ก็เทฐานไม่ได้แล้วก็จะเก็บตามงานนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับ หลังนี้สวยมากครับผมนะครับ ด้านนอกสีเทาด้านในโทนสีฟ้านะครับ ก็ทำให้บ้านสว่างขึ้นมานะครับ ประตูก็เป็นบานเลื่อนนะครับ บานเลื่อนสายขวานะครับ ระเบียงด้านหน้าหนึ่งเมตรนะครับ ห้องโถงกว้างเลยนะครับ ห้องโถงห้าเมตรนะครับ สามคูณห้า นะครับ สามคูณห้า ฝ้าหลุมทั้งหลังเลยนะครับ ผนังเป็นสมาร์ทบอร์ดเซาะร่องนะครับ ด้านข้างก็จะเบาเข้าไปเป็นสองเมตรเป็นระเบียงนะครับ สามารถวางโต๊ะกินข้าวได้นะครับ มานั่งตัว แอล นอนได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถมุมนี้ก็สามารถจัดเป็นโต๊ะเป็นตู้เย็นวางได้เลยนะครับ โต๊ะกินข้าวนะครับเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็ออกแบบมาเป็นประมาณนี้ครับผมถ้าลูกค้าท่านใดไม่ชอบก็สามารถปรับได้นะครับ นะครับเดี๋ยวพาเดินไปชมนะครับ ตัวห้องโถง ห้องโถงก็กว้างเลยนะครับ พื้นปูกระเบื้องนะครับ กระเบื้องทั้งหมดเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แน่นๆนะครับ ห้องนอนก็ห้อง ห้องนี้เป็นห้องเล็กนะครับสี่เมตรคูณสามเมตรนะครับ ก็ ใช้สอย สะดวกนะครับ ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับ นะพื้นที่นะครับฝ้าหลุมสมาร์ทบอร์ดซ้อนร่องให้ทั้งหลังเลยนะครับ นะครับ สวยๆเลยกว้างนะครับ หลังนี้นะครับ ภายในก็ส่วนมากจะเน้นใช้สอยภายในนะครับ หลังนี้ระเบียงจะไม่กว้างนะครับ ด้านหลังก็สามารถต่อครัวได้นะครับ ก็ลูกค้าอยากจบไปที่เราก็ต่อไปที่เราได้เลยนะครับ มีประตูลงให้นะครับ ห้องน้ำก็เรียบร้อยครับผมสุขภัณฑ์ครบเซตเหมือนเดิมนะครับ ติดกระเบื้องให้ชนเพดาน shower rain shower สุขภัณฑ์นะครับ สวยๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่างล้างหน้าให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ มีกระจกกระจกให้เรียบร้อยนะครับ สวยๆเลยนะครับ กระจกส่องกันสวยๆหล่อๆเลยนะครับ พื้นปูกระเบื้องให้เต็มนะครับ เทสระบบรั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับ นะครับห้องห้องนอนห้องนี้ก็จะใหญ่นะครับ ขนาด สี่เมตรห้าสิบนะครับ คูณสามนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็จะ ออกเป็นผนังนะครับ ผนังสมาร์ทบอร์ดเรียบนะครับ เราแต่งโชว์นะครับ หลังนี้ก็จะสูงที่สองเมตรหกสิบนะครับ ตัวนี้จะโปร่งเลยนะครับ โปร่งเลยสูงๆเลยนะครับ ตัวนอร์ดิกนะครับ เราก็จะออกแบบให้แล้วแต่ลูกค้านะครับ ชอบแบบไหนสามารถปรับแบบได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนผนังบ้านปูนไปเลยนะครับโซนนี้ครับผม มีกล่องกันดูดลงเสาดินให้ติดตั้งแอร์ไปเรียบร้อยนะครับ งานประตูก็เป็นงานไม้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ งานไม้เนื้อแข็งเข้มๆเลยนะครับ ลงสีให้ สวยๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมนะครับ หลังนี้ตัวบ้าน ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ก็จะมีปิดฐานเข้ามาอีกประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับ ถ้าไซส์ใหญ่ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยนะครับ ก็มีแอร์น้ำอุ่นเหล็กดัดนะครับ สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ เพิ่มเติมได้ทั้งหมดนะครับ ก็มาชมกันได้นะครับ ร้านของเราเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ วันอาทิตย์ก็จะหยุดนะครับ วันอาทิตย์หยุดส่งงานนะครับ ก็จะ ถ้าอยากทราบรายละเอียดก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ทางเพจ นะครับให้ไว้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ สี่ หรือ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ แปด สอง สี่ สอง นะครับ ช่างเป๊ปซี่นะครับ เน้นโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ เจอกันใหม่นะครับ เราไปติดตั้งที่ไหน เดี๋ยวพาไปชมไลฟ์สดกัน ขอบพระคุณมากครับ เจอกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ